ของความอ่อนน้อมถ่อมตน คนที่จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ ประการแรกใช่ ถ้าเราสามารถมองเข้าไปในใจของเขาได้ เหมือนอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามองทะลุเข้าไปในใจคน จะพบว่าอย่างนี้ ไอ้คนที่ คนในโลกเนี้ย พระองค์มองทะลุเข้าไปในใจคนแล้วพระองค์ก็พบว่า คนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย ประการแรกเลย ไอ้เจ้าหมอนี่นี่ จะต้องเป็นคนที่ ไม่มีทิฏฐิไม่มีความเห็นผิด คือไม่มีมิจฉาทิฏฐิ นะ เช่น ไม่มีความเห็นผิดชนิดที่เรียกว่า ลองเอาคำนี้ไปใช้คำหนึ่ง วันหลังเพื่อไปเจอแล้วเราก็จะได้คุ้น คือไม่มีความเห็นผิดชนิดที่เรียกว่า สัสสตทิฏฐิ สอเสือไม้หันอากาศตอเต่า แล้วก็สอเสือตอเต่าอีกทีสัสสตทิฏฐิ คือมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง มันมีความเห็นผิดว่าอย่างนี้ว่า คนเราเนี่ย ลองมาได้ คนเราเนี่ย มันเที่ยง ถ้าเกิดชาติ มีความเห็นว่าไอ้ของทุกอย่างในโลกเนี่ย มันมีความเที่ยงของมัน เช่น เราเนี่ย เมื่อมันเป็นเศรษฐีแล้วมันก็ต้องเป็นเศรษฐีอย่างเงี้ยไปตลอดชาติแหละ ไม่ได้คิดหรอกว่าเศรษฐีก็กลับไปจนได้นะ ถ้าเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่เนี่ย มันก็คงจะยิ่งใหญ่ตลอดชาติ น่ามีความเห็นผิดอย่างนี้ พระเจ้าชาของอิหร่านก็มีความเห็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ตายไปแล้ว ฉันเป็นอะไรแล้วก็มีความยิ่งใหญ่หรือมีความได้เปรียบใครอยู่ยังไงเดี๋ยวนี้มันจะมีความได้เปรียบอย่างนี้ตลอดไปชั่วชีวิตนี้ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดใหม่ ฉันก็จะต้องดีอย่างนี้อีกแหละ ชาตินี้ฉันได้เป็นเศรษฐีชาติต่อไปฉันก็ต้องเป็นเศรษฐีอย่างนี้อีกแหละ ชาตินี้ฉันสวยชาติต่อไปฉันก็ต้องสวยอย่างนี้แหละอย่าว่าแต่ชาติต่อไปจะสวยอย่างนี้เลย พอขึ้นเลข3เลข4นะ <laughs> ไม่เป็นแม่พะโล้ก็ไม่เป็นแม่ปลาร้าล่ะมันเป็นของมันไปเอง มันอยู่ได้ยังไงกัน แหมฉันนี่แข็งแรงโอ้โหเทพบุตรเลยโธ่เอ้ย ขึ้นเลข3เลข4เข้าเท่านั้นแหละกระจอกไปเลย ไปไหนแล้วเดินย่องแย่งย่องแย่งซะแล้ว มันไม่คงตัวหรอก แต่ว่าคนประเภทนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าอ๋อ มันมีความเห็นผิดมีความหลงผิดว่า เราเป็นยังไงแล้วมันคงจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป เคยรวยมันคงรวยตลอดไป เคยแข็งแรงมันคงจะแข็งแรงตลอดไป เคย เป็นคนมีตระกูลสูง ก็จะอยู่ในตระกูลสูงตลอดไปมันมีแน่ ทางศาสนาเรียกคนที่มีความเห็นผิดอย่างนี้ ว่าเป็นพวกมีสัสสตทิฏฐิ ความเห็นชนิดนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณน่ะ ไม่เฉพาะคนธรรมดานะที่หลงผิดอย่างนี้ ขนาดเป็นพวกฤาษีชีไพรเนี่ยฝึกสมาธิมากเข้ามากเข้ามากเข้า ฝึกจนทั้งความสว่างภายในนี่เกิดขึ้น แล้วฝึกต่อไปอีกไม่ยอมลดละจนกระทั่งสามารถระลึกชาติได้ ระลึกไปดูเลยอ๋อเมื่อชาติที่แล้วเอ๊ะ เราก็เก่งเหมือนอย่างเงี้ย เราเคยชาตินี้ เราเคยเป็นชาตินี้เราเป็นกษัตริย์อยู่ฝึกสมาธิมากเข้ามากเข้าเมื่อชาติที่แล้วเราก็เคยเป็นกษัตริย์ ฝึกถอยไปอีกตั้ง10 ชาติ20 ชาติเราก็เป็นกษัตริย์ อ๋อถ้าอย่างนั้นนี่ ไอ้การที่เราเป็นกษัตริย์นี่มันก็คงจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป เพราะอันนี้ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ล่ะ เขา พอฝึกสมาธิเนี่ยแต่ว่าสมาธิมันยังไม่ถึงที่สุด มันระลึกชาติได้10 ชาติ20 ชาติ100 ชาติ1,000 ชาติ มันไปเห็นแต่ชาติที่ กำลังได้ผลบุญกำลังส่งมาก็เลยเป็นอย่างนี้มาตลอด แต่ว่า ถ้าฝึกมากเข้ามากเข้าสิ ระลึกชาติไปได้อีกสัก พันอสงไขยอีกสักอสงไขยชาติแล้วจะเจออ้าว เรานี่บางทีก็เกิดเป็นคนจนบางทีก็เกิดเป็นคนรวย บางทีเกิดเป็นกษัตริย์บางทีก็เกิดเป็นยาจกบางทีก็จับพลัดจับผลูไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ก็มีเหมือนกัน ถ้าฝึกมากมากมากเข้าจริงๆแล้วมันจะเจอ แต่มันยังฝึกได้ นิดหน่อย แล้วระลึกชาติได้ไปก็มัวหลงภูมิใจความสามารถนิดหน่อยแค่นั้นระลึกชาติไปแล้วอ๋อ เห็นว่าตัวเองเคยเป็นกษัตริย์ก็เป็นมาแล้วตั้ง 4-5 ชาติงั้นอีกหน่อยก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นคนนั้นเป็นชาวนามาตั้ง 10-20 ชาติงั้นอ๋อต่อไปมันคงเป็นอย่างเงี้ย อันนี้หลงเข้าใจผิด นี่ขนาดฝึกสมาธิแล้วยังมีพลาดอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่พวกเราคนธรรมดาจะไม่หลงอย่างนี้น่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกมันหลงเหมือนกันแต่ว่ามันหลงชั่วคราวก็เหมือนอย่างเราเนี่ย พอ รุ่นหนุ่มขึ้นมาไอ้เจ้าผู้ชายก็มันก็มีความรู้สึก เรานี่หล่อเรานี่แข็งแรง แล้วก็หลงว่าเราคงจะแข็งแรงอย่างนี้ไปอีกนานนะซึ่งไม่แน่เลยบางทีปุ๊บปั๊บอีกไม่กี่วันหมอตรวจอ้าวมะเร็งซะแล้ว แต่ว่าไอ้ความหลงของพวกเราเนี่ยโดยทั่วๆไปสำหรับคนเข้าวัดความหลงอย่างเงี้ยมีไหมมี แต่ว่ามันไม่มากจนเกินไปจนกระทั่งลืมตัวลืมตายแต่บางคนมันมากจริงๆเลยนะ พวกที่มีความเห็นอันที่หนึ่งทิฏฐิมีความเห็นผิด ว่า หนึ่งนะเป็นพวกสัสสตทิฏฐิมีความเห็นว่าไอ้ที่เราเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันคงจะเป็นอยู่ได้นานตลอดชีวิตหรือข้ามภพข้ามชาติก็จะดีอย่างเงี้ยได้เปรียบอย่างเงี้ยเรื่อยไป forever กันแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ อันนี้พวกที่สองมีความเห็นผิดอีกละ มีความเห็นผิดอย่างนี้ต่างกับไอ้พวกแรก มีความเห็นผิดว่าไอ้สิ่งอะไรที่เราทำแล้วก็แล้วไปบุญไม่มีบาปไม่มี ทำชั่วได้ดีมีถมไปทำดีได้ดีมีที่ไหน มันก็ว่าของมันไป มันมีความเห็นผิดอย่างนี้บุญไม่มีบาปไม่มีใครอยากทำอะไรทำตายแล้วก็สูญ ต้องไม่กลัวอะไรบาปกับกรรมต้องไม่กลัวอะไรกับนรก ความเห็นผิดอย่างนี้พอเกิดขึ้น ก็มีความถือตัวมีความหลงผิดจะทำอะไรก็ได้ มีโอกาสจะทำมีโอกาสได้เปรียบกับเขาแล้วก็ทำเลยเชียว คนอย่างนี้มีอยู่ในโลก ความเห็นผิดสองประการเนี้ย นะ นี่ เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนเนี่ยกระด้าง ที่จะทำให้ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน อันที่สอง ลักษณะของคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะพระพุทธเจ้าอันนี้ ในกรณีแรกก่อน ถ้าส่องใจเขาดูได้แล้วจะพบว่าคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้ว เขาจะมีความเห็นถูกคือมีความเห็นตรงข้ามกับเจ้าสองพวกนั้นนะ มีความเห็นว่าของทุกอย่างนะมันไม่เที่ยง มันไม่แน่ นะ เมื่อมันไม่เที่ยงมันไม่แน่อย่าถือโอกาสขณะที่กำลังมีเปรียบคนอื่นน่ะไปยะโสโอหังเลยเราไม่เอาหรอกนะ ในใจเขาเป็นอย่างนั้น ใจเขา มันมีความสว่างในใจ พอที่ให้ได้คิดว่าเอ้ยของทุกอย่างมันไม่เที่ยง ของทุกอย่างมันไม่แน่ วันนี้รวยพรุ่งคืนนี้ไฟไหม้บ้าน ผ้าจะนุ่งแทบจะไม่มีเลยพรุ่งนี้น่ะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ยะโสโอหัง นะ ไอ้ความเห็นถูกว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยทำให้เขาระวังตัวไม่ก้าวร้าวใคร หรือ ยิ่งกว่านั้นเขาก็มีความเห็นถูกอีกแล้วว่าบุญมันมีบาปมันมี ไอ้การที่จะถือโอกาสที่มีเปรียบคนอื่นแล้วไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นน่ะ อย่าเลยมันเป็นบาป เราอย่าไปทำเลย ถ้าเราจะทำเราจะทำอย่างนี้ดีกว่า ขณะนี้เรามีเปรียบคนอื่นเนี่ยจะมีเปรียบด้วยชาติด้วยตระกูลด้วยอะไรก็ตามเถอะ หรือได้เงินได้ทองก็ตามเถอะเรามีเปรียบเขาเนี่ยเราจะถือโอกาสที่มีเปรียบเนี่ย รีบทำความดีสะสมไว้เสียก่อน มีความเห็นถูกอย่างนี้ว่าบุญมันมีบาปมันมีแล้วก็เลยเอาไอ้ความมีเปรียบเนี่ยไปสร้างบุญให้เต็มที่เอาความมีเปรียบเนี่ยรีบรักษาศีลเสียเราจะได้ไม่ต้องถลำไปทำความชั่วเดี๋ยวบ้านเมืองเกิดกลียุคหรือว่าเกิดจนขึ้นมาสถานะเศรษฐกิจจะบังคับให้ต้องไปทำความชั่วเข้า ฉวยโอกาสที่ผลบุญกำลังส่งอยู่เนี่ยรีบทำความดีเอาบุญต่อบุญซะก่อน บุญมากเข้ามากเข้าจะได้ไม่มีโอกาสถอยไปทำความชั่วอีก นี่ คนที่มีความเห็นดีๆมีความเห็นถูกๆอย่างนี้เนี่ย พอมีอย่างเงี้ยนี่จะเป็นพื้นฐานทำให้เขา ไม่มีความเห็นผิด ทำให้เขาขออภัยทำให้เขา เกิดความอ่อนน้อมถ่อมตน นะ ที่นี้